เอาละครับเพื่อนๆก่อนอื่นขอกราบสวัสดีเช่นเคยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีรีวิวนี่เลยครับกับการ์ดจอซีรีส์ RTX 4000 ครับวันนี้กับแบรนด์ MSI ในรุ่น Ventus 3X นะครับ 3X ก็คือพัดลม 3 ใบนั่นเอง รุ่นนี้จะเป็นอย่างไรกับ RTX 4070 Ti นะครับผมรุ่น OC Edition ด้วย วันนี้เราจะมา Unbox แกะกล่องกันนะครับ ดูรอบๆกล่องก่อน ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 30,000 ต้นนะครับ เป็น RTX ตระกูล 4070 Ti ที่ราคาย่อมเยาหน่อย ประมาณ 32,000 ไม่เกินอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วแต่ร้านแล้วแต่สถานที่ที่เพื่อนๆไปซื้อตามร้าน IT คอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไป ลองดูแล้วกัน OC Edition มาดูครับ MSI Ventus 3X 4070 Ti หน้ากล่องนี่เป็น Product ตัวนี้ประกัน Synnex 3 ปี จากแบรนด์ MSI รองรับ DLSS 3 Ray Tracing Reflex Studio ตัดต่อได้สบายมาก ตัวกล่องเป็นสีดำดุดันครับ ด้วยโลโก้ MSI ด้านข้างเป็นไงบ้าง ตัวนี้ VRAM นะครับ ของการ์ดจอ 12 กิกเป็น GDDR6X นะครับ เมมแบบเดียวกับพวก 4090 เลยครับ เป็นเมมตัวท็อปเหมือนกัน แต่ใส่เมมมา VRAM อยู่ที่ 12 กิกนั่นเองนะครับสำหรับยุคนี้ถือว่ามากพอเล่น 4K ได้สบายแน่นอนนะครับ แต่เฟรมอาจจะไม่ได้เท่าพวก 4080 4090 อาจจะเบาลงมาหน่อยแต่ราคาโอเค เป็นการ์ดจอระดับกลาง ต้องบอกว่ากลางค่อนจะไปบนหน่อยๆ ประมาณนี้เลย มาดูกันครับ มีอะไรบ้าง MSI ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ญี่ปุ่นเกาหลีต่างๆ โอเค ไม่มีอะไรมากเลย ตัวกล่อง ผมเช็คกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้าง ด้านข้างเหมือนกัน ด้านบนไม่มีอะไร ด้านหลังล่ะสรรพคุณยาเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน โอ้โห สามพัดลม TORX Fan 4.0 เวอร์ชันพัดลมเขาเรียกว่าตักกวาดนะครับผม อัดลมเข้าไปที่หน้าสัมผัส GPU ตรงกลางนั่นเอง heat pipe โอเคหนา heat sink ดีอะไรประมาณนี้ flow ลมได้ดีนะครับ สามารถ control พัดลมด้วยโปรแกรมของเขา MSI Center ต่างๆ โอเค ฟีเจอร์ก็มีตามนี้รองรับหลาย ๆ อย่าง เทคโนโลยีของ NVIDIA เขาอย่างที่เรารู้จักกันนะครับ DirectX 12 นู่นนี่นั่น G ทรง G Sync นะครับ โอเค โอเค เป็น 192 บิตนะครับตัวนี้ Display Port 3 ช่อง HDMI 1 โอเค อ่ะ มาแกะกล่องกันดีกว่า มีหน้าตาเป็นอย่างไร ตัวจริงเป็นยังไง โอเคครับ โอ้โห กล่องมันค่อนข้างจะบางๆหน่อยนะ มันแบบไม่แข็งเท่าไหร่ เท่าที่ผมแกะๆดู โอเค ก็จะเจอโฟม มา โอเค มีอะไรอีก เจอสิ่งแรกกันเลยเห็นชัดเจน ที่ค้ำการ์ดจอนะครับ เข้าแถมด้วยนะครับผม จากแบรนด์ MSI นะ จะได้แบบรองรับน้ำหนักได้ ไม่รู้ว่าการ์ดตัวนี้หนักหรือเปล่า นี่ครับ ใครอยากดูชัดๆดูได้แบบ 4K ผมปล่อยคลิปเป็น 4K 60 เฟรม FPS นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ เป็นอลูมิเนียมแข็งๆ สบายๆ นี่ โอ้โห <laughs> เขาเชื่อมมาเนี่ยเห็นปะเขาเชื่อมมานะครับผม นี่ <laughs> ทำเป็นรอยปักปักปัก แข็งแรงทนทานจากแบรนด์ MSI นะครับลืมบอกไปการ์ดจอตัวนี้ไม่มีไฟ RGB นะเพื่อนๆ เป็นการ์ดจอเขาเรียกว่า save ราคา save ราคา อ้าว โฟมนะครับ แกะมาก็เจอแบบนี้ แบบนี้เลยอ๋อ ตัวแปลงปลั๊กไฟมี 2 เส้นนะครับ แปลงปลั๊กไฟใส่การ์ดจอตรงนี้ นี่จาก NVIDIA ของแท้ของจริง นี่ 2 4 6 8 10 12 13 4 16 pin นะครับผม 16 pin 4 pin เล็ก 14 pin ใหญ่เหมือนเดิม ไม่ใช่ดิ 2 4 6 8 10 12 12 pin มาตรฐานบวก 4 pin แบบเล็ก ต้องบอกงี้ ต้องมีนะครับ ใครเล่น RTX Series 4000 จะมีตัวนี้แถมมาให้ แล้วแต่รุ่น อย่าง 4090 ก็จะมี 4 อันกินไฟเยอะ อย่าง 4070 Ti ตัวนี้ก็จะมี 2 นะครับ แบบนี้ 2 แนะนำไฟเลี้ยงต้องใช้ อย่าใช้สาย Y นะเพื่อน ใช้สายเดียวที่ต่อตรงนะครับ จาก power supply อย่าไปพ่วงกับปลั๊กอื่น มันกินไฟเยอะ มันอาจจะทำให้สายมีปัญหา การ์ดจอพังได้ ไหม้ได้ หรือว่าพังเสียหายได้นะ แนะนำให้ใช้สายใครสายมันสำหรับไฟเลี้ยงการ์ดจอนั่นเอง มีอะไรอีก เจอตัวการ์ดเลย อ๋อ มี ข้างใต้มีอีกนะครับแป๊บหนึ่ง ข้างใต้เป็นสมุดคู่มือ MSI Graphic Card Quick User โอ้โห หนาเตอะ มีอะไรบ้าง ขอดูหน่อย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะการ์ดตัวนี้แรงประมาณ 3090 นิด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 ๆนะครับ เวลาเล่นเกมใหม่ๆ จะแรงกว่า 3090 เฟรมนิดๆ หน่อยๆ ไม่น่าจะต่างกันถึง 10 เฟรม ผมเดา สำหรับ 4070 Ti นะครับ แต่กินไฟน้อยกว่ารับรองได้ แต่ความแรงจะใกล้เคียงกับ 3090 แต่แรงกว่าเล็กน้อย นะครับ บางเกมก็ใกล้เคียงกัน แต่กินไฟน้อยกว่าแน่นอน ผมบอกได้เลย โอเค ขออนุญาตดูคู่มือ มันมีอะไรหรือเปล่า เช็คก่อน โอ้ มีแต่ภาษา อะไรเนี่ย โอ้โห มีภาษาไทยให้อ่านไหมล่ะ เจอแต่ภาษาอื่น โอเค มีไหม ไม่เห็นเลยนะ มีแต่ภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ มีเกาหลีมีภาษาไทยโอ้ภาษาไทยอยู่ตรงนี้มันคืออะไร โอเค วิธีการต่อออกจอแรงต่างนั่นแหละนะครับ นี่ไงรูปมา แพ็กเกจจะมีการ์ดจอมีคู่มือนะครับ คอมพิวเตอร์เราผ่านสเปคเขาไหมอะไรเงี้ยมีไขควงนะต้องใช้นะเปิดฝาแกะน็อตไขการ์ดจอเสียบแล้วล็อกให้แน่นล็อกเดือยการ์ดจอติดตั้งน็อตเข้าไปแล้วก็เอาไฟเลี้ยงเสียบอ่ะวิธีการเขาประมาณนี้ ไหนดูเมื่อกี้ภาษาไทยอยู่ตรงไหนวะแป๊บนึงนี่ไง เขาแปลมาให้แล้ว เห็นไหม ข้อควรระวังนู่นนี่นั่นนะครับห้ามดัดแปลงอาจจะหมดประกัน เครื่องมือในการติดตั้งต้องมีไขควงอะไรต่างๆอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยประมาณนี้ ในนี้ก็จะมีประมาณนี้เลย คู่มือนะครับนอกนั้นเป็นภาษาอื่นนะครับ เป็นภาษาอื่นนั่นเองขออนุญาตไปแบบรวดเร็วเอาลงโต๊ะเลยแล้วกัน โป๊ะนี่อะไร เห็นไหมเขายังแนะนำเลยว่าทำแบบนี้ที่จะถูก ทำแบบนี้ผิดนะ อย่างอจนเกินไปอย่าดัดลงเดี๋ยวสายมันหักอีตัวเนี้ยเนี่ย ระวังให้ดี อย่าไปหักเลี้ยวโค้งมากนะครับผม แนะนำปล่อยได้ปล่อยสายมันนะครับผม หรือซื้อสายที่ไม่ใช่ดิหรือซื้อ power supply รุ่นใหม่โดยตรงที่ไม่ต้องใช้สายแปลงก็ได้ที่เสียบตรงได้หลายๆแบรนด์ทำออกมาแล้วที่ผมเห็นนะครับไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้ใช้แบบสายเสียบตรงเลยก็ได้นะครับผมโอเคนะ นี่ข้อควรระวังนี่เห็นไหมเขาแนะนำเห็นไหมตามนี้ เขาไม่แนะนำให้ใช้แบบสาย Y นะเขาแนะนำให้เส้นใครเส้นมันจากต่อตรงเข้าการ์ดจอแบบนี้นะครับ โอเคนะมันเป็นแบบคำแนะนำนะครับขออนุญาตเอากล่องลงแล้วกัน มา เรามาถึงพระเอกของเราละสำหรับ MSI ตัวนี้ Ventus X3 3 พัดลมนั่นเอง ยินดีต้อนรับสู่ MSI Ventus โอ้โห 3X การ์ดสวยแท้ การ์ดสวยนะครับ โอ้โหฮะน้ำหนักนิดๆนะครับการ์ดยาวอยู่ โอเคเลย อ่ะ ดูด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะ ดูด้านหน้าก่อนการ์ดทำออกมาสวยดีนะ เป็นพลาสติกตรงนี้ เป็นสี บอลเงินนะครับ เวลาเหลือบไฟมันจะแวววาวเป็นสีเงินบอลเงินบอลตรงนี้รอบๆนะครับ cover มันเนี่ยตรงนี้ สีบอลเงินสวยๆใบพัด ผมสังเกตก่อน พัดลม หมุนไปทางนี้หมดเลยนะครับไม่มีตักกวาดอัดเข้าไปตรงกลาง ไปทางเดียวกันหมดนะครับไม่มีตัวนี้สวน หรือว่าตัวนี้ไปทางนี้หรือว่าตัวนี้ไปทางนี้หรือว่าตัวนี้หมุนกลับไม่ใช่ไปทางเดียวกันหมด ดูจากการออกแบบพัดลม หมุนทางเดียวกันหมดคือทางนี้หมดเลย โอเค พลาสติกอัดฉีดขึ้นรูปมานะครับ มองเห็นชุด heat sink ชุดนี้ชุดใหญ่หนึ่งชุด อีกก้อนหนึ่งชุดหนึ่งเป็น3ก้อนก้อนหน้าก้อนตรงเนี้ย ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่านะ มองทะลุพัดลมไปจะเจอเลยนะครับ sink หนึ่งชุดชุดเล็ก อีกชุดหนึ่งตรงนี้ ความยาวตรงนี้ อีกชุดหนึ่งก้อนใหญ่ตรงนี้ โอเค ด้านบนเป็นไงบ้างมาดูกัน โอ้โห มาดูใกล้ๆครับ แนะนำปรับเป็น 4K 60 แล้วเพื่อนๆนะ โอ้โห heat sink ก้อนใหญ่ตรงนี้ 2 ชั้น 2 layer นะ ยาวถึงนี่เนี่ย ปลั๊กเสียบ power supply นะครับ 1 ชุดตรงนี้ นี่ไง heat sink อีกก้อนหนึ่งตรงนี้ heat sink อีกก้อนหนึ่งตรงนี้นะครับ โลโก้ GeForce RTX MSI ตัวนี้ไม่มีไฟ RGB ใดๆทั้งสิ้น เสียบไฟแบบมืดๆนะครับ เขาเรียกว่าการ์ด low profile เขาเรียกว่าเน้นประหยัดไฟนั่นเอง แต่แรงเท่ากันกับรุ่นอื่นๆที่เขามีไฟนั่นแหละด้านข้างครับ heat pipe 1 2 3 4 5 6 เส้นแทงเข้าไป จากตรงนี้ทะลุไปข้างหลังนู่นนะครับ พาดผ่าน GPU การ์ดยาวแค่นี้เอง เห็นแผ่น PCB ไหมครับเพื่อนๆ ตรงนี้สุดแค่นี้เอง ถึงนี่ถึงแค่นี้เอง RTX 4070 Ti ตัวนี้ยาวแค่นี้เอง นอกนั้นเป็น Heat Sink นะครับ ระบายความร้อนให้กับตัวการ์ดจอและ GPU ของมันการ์ดสั้นนะครับ ถ้าเป็น 4090 จะยาวขึ้นมาอีกหน่อย แล้วมันก็จะเป็น Heat Sink ยาวไปอีกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยการ์ดไม่ยาวนะครับผม เฮ้ยเขามีbackplate รองรับน้ำหนักอยู่แล้วเนี่ย ผมเห็นชุดนี้เลยเนี่ย เหล็กคานรับเนี่ย เห็นไหมดามไว้อยู่ รับรองไม่งอ การ์ดจอมีน้ำหนักนิดนึง ไม่หนักเท่าไหร่แต่ก็หน่วงๆนิดนึงครับผม โอเคตรงนี้ โลโก้สีเงิน สีเงินบอลนะครับ MSI GeForce RTX ไม่มี RGB ด้านข้างก็เป็น Heat Pipe 6 เส้นพาดผ่านนะครับ ตรงนี้เอาไว้ล็อกอุปกรณ์เสริมน้ำหนักต่างๆ มาดูด้านหลังเลยแล้วกัน ด้านหลังครับ backplate สีดำ MSI สีขาวตรงนี้นะครับ มีปัดลาย มีน็อตแฉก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 มา มีวอยติดตรงนี้อย่าแกะกันเด็ดขาด หมดประกันประกันหมดได้เลยทีเดียว แอบดูก่อนนะครับ เขาเข้าใจทำนะไม่แกะ <laughs> ติดวอยไว้ตรงนี้ หัวน็อต ตัวแรม ตัว GPU อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค GeForce RTX เป็นลายขาวดำขาวดำแบบนี้ ด้านหลัง โอเค ด้านใต้เป็นไงบ้างดูกันด้านใต้กันเนี่ยสวยสวย โอเค อันนี้น่าจะเป็น ตัวจัมพัดลมนะครับ ไม่มีไฟ RGB ใดๆ โอ้โหทรานซิสเตอร์อะไรต่างๆแน่นเลย ตรงนี้ ผมเห็น heat pipe มาจิ้มตรงหน้าสัมผัส GPU ตรงนี้ค่อนข้างจะหนาแน่นเลยนะครับ มองทะลุเข้าไปเห็นเลย อ่ะดูในส่วนของ panel ในการเชื่อมต่อครับ นี่ DisplayPort 3 ช่องนะครับ 1 2 3 นะครับผม HDMI 1 ช่องนั่นเองนะครับผม สวยๆ รูตะแกรงเหมือนรังผึ้งระบายความร้อนนะครับ ออกหลังการ์ดได้ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับ MSI Ventus นะครับผม 3X 4070 Ti จะแรงยังไงเดี๋ยวมาลองเสียบเล่นกันดีกว่านะครับผม จะทดสอบเกมอะไรต่างๆ ให้ได้ลองดูกันนะครับ โอเค ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการทดสอบอะไร ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เจอกันครับผม อย่าหล่อ มังกรผงาด